สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม
มันเห็นอยู่
สวัสดี FC ที่น่ารักเนาะตอนนี้เราก็ได้ทำการเทหลุมเสาไว้นะ FC นะก็กำหนดการเนาะ ว่า วันยกเสาเนาะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ ครับหลังจากวันพรุ่งนี้มันเป็นวันแรมเนาะ ใช่ไหมยายโจ้
จ้ะ
ยายเราก็บอกว่า หลังจากวันพรุ่งนี้แล้วมันเป็นแรมเนาะ
มันแรม พรุ่งนี้มันยังเป็นเดือนขึ้นอยู่
พรุ่งนี้ยังเป็นเดือนขึ้น ยกไว้ในวันพรุ่งนี้ เอาเลิกเอายาม โอ้ขาดสองถังเหรอ
ฮะ
เอาหินไปได้อีกครั้งนึง เอาหินไปเทใส่นู่นเลย
เอาไปเอาหินไปร่นเท่านั้นเลย
เอาหินแล้วก็เทใส่เลย
ไปแม่งจง
เอาหินมาเลย
หินไปใส่หลุมเลย
ตักหินใส่ถังมาเลยเดี๋ยวเราไปเทเขาทุบๆนี้ลง
เอาหินไปใส่หลุมเลยทางนึง
ตักเอาหินไปใส่เทลงเลย
เพราะว่าน้ำปูนจะลืม
น้ำปูนมี ใส่เลย
ตบๆเอาเดี๋ยวมันก็ขึ้น
เดี๋ยวอย่าลืมไปอันหาแนวมาอันมัดอันนั้นเถิดเด้ออายเด้อ
ใบคูนใบย่อ
ใบคูณใบย่อธูปเทียนแล้วก็ไฟ
นี่คือ
เราเอ็ดบ่เป็นแล้วสุกหามาแต่เฮินนั่นแหละตอม ตอม ก็ให้อีแม่เอ็ดมาแต่เฮินนั่นแหละ
ค่อยแล้วอีเมเธอสะ
เรามีหูจักได
9โมง 9 โมงเนาะ
เป๊ะเลย นะครับ
เลิกยามก็3 โมง
พรุ่งนี้ประมาณ
9 โมง
9 โมงเหรอ
ใบย่อแล้วคนสิไปเอาที่โลโก้มือเจ้า
โอ้ยอื่นอย่างไปย่อหนะหนะ
เออเอาไปเลยเออเพื่อนมาเพราะว่า
มันละงามแท้
เคลียร์แล้วนะ FC พรุ่งนี้
ถ้าเราจะเอาไปต้องเลื่อมเราก็มาไม่ทันตื่นไม่ทันเอา 3 โมงดีกว่า
ย่างหาเจ้า
พรุ่งนี้จะทำพิธีกี่โมง
3 โมง 3 โมงเชา
บ่าย3 โม้งครึ่ง
3 โมงเช้า
9 โมง 9 โมง
3 โมงเช้า
9 โมงอะนะ
9 โมงเวลาสวย
สวยงามเลย
เอาน้ำที่ใส่ด้วย
มืออื่นเฮาสิเฮ็ดพิธี ขึ้นเสาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ใช่ไหม
บ้านได้พอ
มื้ออื่นเฮาตั้งเสาได้เนาะ
บ้านได้ฮอด
จ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะหาอัน
อีกนาทีหนึ่ง
ฝ้าย
ทำให้ฮอด 8ก่อน
เนาะ ฝ้ายขาว
เราต้องยกเสาพรุ่งนี้
ยกเสาพรุ่งนี้นะ
เราต้องหาที่มา
ใบคูณใบยอ
ใบคูณใบยอ
อันเฮาบ่ต้องจุดธูปแม่นบ่เฮาทีเดียวเลยแม่นบ่
ใช่ใช่พรุ่งนี้เลยบอกกล่าวเจ้าที่
อ๋อ พรุ่งนี้ก็คือเราจะได้ร่วม จุดธูปด้วยเนาะ
ใช่ใช่
จ้า
9 โมง เพราะว่า FC คอมเมนต์มาเยอะว่าให้จุดธูปบอกกล่าวพอดี
เราจะบอกกล่าวในวันพรุ่งนี้
ใช่
พรุ่งนี้เลย
ถ้าจะกล่าวก็กล่าวที่ นางธรณีดินดอนของเพิ่น
เรียบร้อยนะครับ
ก็ให้เพิ่นทำเอง
แล้วก็จุดธูปต่างหาก แล้วก็ยกเสาบ้านก็ต่างหาก
ขอตั้งบ้าน
ยังไงเราต้องจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอยู่แล้วว่าเรามาสร้างบ้าน
ถ้า เจ้าที่เจ้าทางก็ให้เพิ่นย้ายออก
มาทำบ้านให้พี่หนอม
ใช่เนี่ย
ให้เพิ่นย้ายออกก่อนเพราะว่าขออยู่ตรงนี้
บอกว่ามาทำบ้านให้ใช่มาจุดธูป9 ดอกบอกเจ้าที่เจ้าทาง
ขอที่เจ้าที่เจ้าทางนางธรณี
ใช่ใช่
ให้เพิ่นย้ายออกก่อนเราขออยู่ตรงนี้
เรามาดีนะไม่ได้มา
เรามาดีเราไม่มาร้าย
ร้ายเรามาทำบ้านให้พี่เขากับน้องๆนะ เราก็ให้งานเราราบรื่นเนาะ
ตรงนี้นะ ไม่ต้องทำย้ายก็ได้เพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นบ้านเก่าอยู่
ไม่ ขัด ไม่มี
บ้านเก่า
ใช่
ก็บ้านเก่าก็ใช่อยู่หนอมอันนี้มันเป็นเราจะยกใหม่นะ
เราก็จะ
เออ
ในวันพรุ่งนี้
ขอนางธรณีย้ายออกก่อน
พรุ่งนี้วันสวย
เป็นประเพณีง่ายๆ
ประเพณีบ้านเฮา
ขาวนะแล้วก็ นะใบทองใบยอนะธูปกับเทียนมัดใส่กันนะแล้วก็มัดที่เสาเอกเลย นะคะของพี่หนอมที่เจ้าของบ้าน
มื้ออื่นเนาะเฮาเฮ็ดทีเดียวเลยเนาะ
เดี๋ยวยังไงพี่เขาเป็นผู้ชายเนาะเขาคงจะเตรียมไม่ได้เนาะเตรียมไม่
นิดนึงเหรอ
ใช่
นะเดี๋ยวยังไง
พ่อแกก็ไม่รู้
เดี๋ยวยังไงเราเตรียมมาเอา
ใช่
ทำไงทำไง
น้ำอบด้วยเนาะไอ้เนาะมีบ่คำนี้
มันขาดนิดนึงนะนี่เขาไม่เสร็จนะนี่
แล้วน้ำขี้มิ้นลูก
ฮะ
น้ำขี้มิ้นกับ
ขาดนิดนึงทำไง
น้ำส้มปล่อย
เอาปูน
มาลัดเสาเลย
ผสมใส่
เอาขมิ้นเอาขมิ้น
ขมิ้นธรรมดาบ้านเรา
อบน้ำหอม
สักถังหนึ่งเนาะผสมเพิ่มหน่อยนึงเนาะ
ยังมันบุคอบ่
พอ
เอาอีกหน่อยนึงไง
ไม่พอมันไม่ได้ระดับได้
เอาแกะเลยปูนเท่านั้นน่ะ
ผสมใช้ถังเลยเนาะ
ผสมใช่หันบ่
แค่นี้ก็ได้
ได้กระบะเลยเนาะ
จ้าใส่กระบะเอาเลย
ถังนึงเลยเหรอ
พรุ่งนี้เป็นวันดี
เออทางเดียว เจ้าเอาปูน ยกลงมากระสอบหนึ่งลูก
เดี๋ยวกล้องไปวางก่อนนะ
นึกว่าจะพอ
เดี๋ยวเราจะผสมปูน
ขาดนิดนึง
ไว้มานี่
ใส่ถังก็ได้ครับผมว่าอันนี้มัน
ลงไว้
เออวางไว้นี่ลูก
นึงนะคะที่ไม่พอนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ระดับเนาะ
ผสมอีกนิดเดียว
เจ้าเอา
จะใส่ตรงนี้
เพราะว่ามัน
เจ้าหูน้อยๆนะ
มีระดับนะพี่น้องนะ นี่จื้อไว้เนี่ยสีสหายเวลาจอปูนน่ะนะ
เห็นไหมนี่
กำลังจะดูดินเกี่ยวเมื่อกี้จอไม่เข้าเลย
อันนั้นมันไม่ช่างในอันนี้ช่างหนอม
มัน เหนียว
พอแล้วมั้ง
พอละ
อันนี้คือ
เอาตักสักครู่ฮะ
เราต้องพูดกันอย่างนี้นะ FC อันนี้ก็คือทำ รับจ้างทั่วไปเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่เขาก็เคยทำงาน
คือสามารถไปทำบ้านทำอะไรไปรับจ้างทำประเภทนี้ก็ได้อยู่ ส่วนน้องเค้กก็ทำก่อสร้างอยู่แล้ว
เป็น งานช่าง
เพราะฉะนั้นเพื่อนก็เลยรู้
พอ ที่เหลือใส่ทรายเลยครับ
นะ
นั่นแหละใส่ทรายเลยที่
ที่เหลือใส่ทรายพอแล้วหนอม ใส่ทรายใส่หินเลย
ของทรายแค่นี้
เอาไปใส่เลยลูก
กันนะ
ใส่ทั้งคู่นั่นแหละ
โอ้แกยกคนเดียวเลยเนาะ
ผสม เอาน้ำใส่
จับจากก็เป๊ะ
ไหน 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 ไหน
โอ้โห สวยเลย
หันมาทางนี้ หันมาทางนี้
สวัสดี เออ ต้องอย่างนี้ลูก ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ชอบไหม สงสัยกว่า คอจะกว้างไปหน่อยเนาะ
คิดว่าเสื้อจะใหญ่นะ ทีแรกมัน
เสื้อจะใหญ่
นะ ไม่ใหญ่นะ
ดูเท้า โอ้โห สวยเลย
โอ้โห
อาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ งั้นพรุ่งนี้
ยัง ดูจากทรงแล้วยัง
อาบแล้ว
อาบแล้ว
พรุ่งนี้อย่าลืมอาบน้ำ
แต่เช้าไปโรงเรียน
ทาครีมนะลูก
ทาครีมให้เรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ ค่ะ
สวยงามเลย พร้อมรองเท้านะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็มาเจอกัน
เหลือน้องเค้กยังไม่ได้อะไรเลย
เออ น้องเค้กยังไม่ได้ คุณพ่อ
ให้น้องก่อนนะลูกเนาะ
น้องเค้กเอาทีหลัง
ขอเงิน
ขอเงินแล้ว
ขอเงินจะไปซื้อหยัง
ไปในบ้านบ่
ไปกับไผ
นะ ต้นที่หกก็ปูนยังขาดอยู่
ไปกับไผล่ะ
ไปกับทีม
ก็เดี๋ยวทำการผสมใหม่นะครับ ตอนอื่นก็ได้เรียบร้อยแล้ว
น้องน้ำตาล
ชอบไหมลูก
ก็
ชอบไหม
ได้ชุดใหม่มาปุ๊บ
ก็ชอบนะ
แต่งชุดใหม่ รู้สึกว่า
ต่อไปก็หากระโปรงมาให้น้องใส่นะ ต่อไปต้องเป็นกระโปรงนะ
นะ
มันจะเด่น เด่นนะกระโปรง
พรุ่งนี้นะครับ เราจะเริ่มทำการยกเสา เพราะว่าถ้าเลยพรุ่งนี้ไปเนี่ย มันจะเข้าข้างแรม
มันเป็นข้าง
มันก็สิยากเนาะ หามีผสมใส่หั่นน่ะ
อาจจะยากนะ
หาบ่อนแคบก็รอเต้
เออ
ใช่ ผมว่าใส่ถังเลยดีไหม
ได้อยู่ ช่างเขาทำแบบนี้แหละช่าง
ถ้ามันเหลือน้อยช่างเขาก็ทำอย่างนี้แหละ
FC น้องเค้กนะ ก็คือคลุมหน้าคลุมตาไม่ใช่ใครนะ น้องเค้กนะ คนที่เราถ่ายเมื่อคืนนะ FC
เขากลัวดำนะ เขาไม่ได้เหมือนเจ้าเนี่ย
ใช่
เอาไปเอาเงิน
น้องเค้กปกติ
เอาเงินนำพ่อไหมลูก
สร้างอยู่แล้วนะ FC
อย่าข้ามเชือกเด้อ
นี่น้องก็นะครับ ของคุณพ่อ
ต่อไปน้องเค้กก็จะไปเรียนต่อ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ในนามช่องโจ้นะคะ สวัสดีค่ะ